และมาต่อกันที่ทางด้านภารกิจของนายกรัฐมนตรีครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้กล่าวไว้แล้วว่ารัฐบาลจะจัดงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสมพระเกียรติสูงสุดควบคู่กับภารกิจการทำงานตามนโยบายรัฐบาลทั้งในประเทศและต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมลงนามถ้อยแถลงผลการพบหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทยและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแล้วครับโดยนายโดนัลด์เจทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาและดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ร่วมลงนามเพื่อเป็นสักขีพยานของถ้อยแถลงดังกล่าวพร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยแล้วในโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนและพยายามอย่างแข็งขันในการทำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพของอาเซียนพร้อมแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งเสริมสันติภาพระหว่างทั้งสองประเทศนำมาซึ่งผลลัพธ์สำคัญคือการลงนามในถ้อยแถลงในครั้งนี้แหละครับนอกจากนี้แล้วนายกรัฐมนตรีก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแหละครับที่ได้ประกาศแถลงการร่วมว่าด้วยกรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีหวังว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้การเจรจาเรื่องภาษีสามารถบรรลุข้อสรุปได้ภายในสิ้นปีนี้แหละครับรวมถึงจะมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศว่าด้วยความร่วมมือด้านแร่ธาตุที่มีความสำคัญซึ่งจะช่วยส่งเสริมความยืดหยุ่นและความยั่งยืนในระยะยาวกันต่อไปด้วยครับ